สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่อยุธยาอีกแล้วนะครับหลายคนถามว่าทำไมมาอยุธยาบ่อยจังนะครับบ้านเราอยู่อยุธยาครับนึกอะไรไม่ออกก็เอาร้านใกล้บ้านไว้ก่อนเสาร์อาทิตย์คนมาเที่ยวอยุธยาเยอะส่วนใหญ่ก็ไปแออัดกันในเมืองครับทีนี้อยากให้ทุกคนลองมารอบเกาะเมืองดูบ้างมีของดีของอร่อยอยู่อีกเยอะเลยครับเช่นเดียวกับร้านนี้ครับชื่อร้านครัวแม่นาร้านอยู่ริมถนนสามสี่เจ็ดปทุมธานีบางปะหันครับแถวนี้คือทุ่งภูเขาทองนะครับถ้ามาจากปทุมมุ่งหน้าไปบางปะหันพอข้ามสะพานภูเขาทองมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายยูเทิร์นร้านจะอยู่ทางขวามือครับก่อนถึงร้านลองดูได้ร้านนั้นก็อร่อยนะเราไปมาแล้วจอดรถบริเวณหน้าร้านได้เลยครับหรือว่าจะจอดหลังร้านก็ได้สำหรับร้านแม่นาก็จะเป็นร้านอาหารบ้านๆครับมีอาหารป่าวัตถุดิบก็จะมีพวกปลาแม่น้ำนะครับวันนี้ก็จะมีปลาค้าวปลาเทโพปลาคังปลาสังกวาดปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนแล้วก็อื่นๆสลับสับเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลแต่ว่ามีปลาให้กินทั้งปีแน่นอนครับส่วนเมนูทั่วๆไปก็มีครับคนนี้แหละครับคือแม่นาเจ้าของร้านครับเป็นแม่ครัวทำอาหารเองด้วยหูแกจะไม่ค่อยดีนะถ้าใครเรียกแล้วแม่ค้าไม่หันเนี่ยไม่ได้หยิ่งนะครับต้องเรียกดังๆหน่อยเมนูวันนี้ก็จะมีปลาชะโอนผัดพริกโบราณครับมันจะเป็นปลาตัวเล็กๆคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนิยมเอาไปทอดให้กรอบเลยรสชาติดีมากก้างอ่อนกินได้ทั้งตัวหรือว่าจะเอามาผัดพริกแกงโบราณแบบนี้ก็ได้นะครับพริกแกงเขาทำเองมันจะเผ็ดหน่อยไม่ได้ซื้อจากตลาดนะครับผัดแบบแห้งๆให้มันเคลือบไปกับตัวปลารสชาติก็จะเผ็ดๆหวานๆนะครับก็ถือว่าเป็นปลาที่หากินยากนะครับจานนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทจานต่อมาเป็นผัดเผ็ดปลาไหลถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารป่าเนี่ยต้องมีกบมีปลาไหลยืนพื้นนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเก้งกวางนกหนูจระเข้งูเห่าตะภาพอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่นี่ไม่ได้เป็นแบบอาหารป่าล้วนๆขนาดนั้นครับอย่างผัดเผ็ดปลาไหลจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทปลาไหลตัวค่อนข้างใหญ่เลยครับใส่หน่อไม้ดองใส่กระชายพริกไทยอ่อนใบมะกรูดผัดปลาไหลนี่ต้องใส่ใบยี่หร่ามาถึงจะเข้ากันนะครับแล้วก็เขาให้เยอะด้วยครับจานหนึ่งก็กินได้ทั้งโต๊ะเลยอร่อยด้วยนะครับเผ็ดนำหอมสมุนไพรหอมพริกแกงดีถึงเครื่องครับแล้วก็มีต้มยำปลาคังครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอาหารก็จะราคาประมาณนี้นะครับโอ้โหถ้วยนี้น่าสดมากเลยก็จะอัดแน่นไปด้วยพริกแล้วก็สมุนไพรครับความหวานจากหอมแดงและมะเขือเทศเนื้อปลาสดมากแล้วก็มีความเผ็ดแซ่บทั้งพริกสดและพริกแห้งคั่วด้วยโรยมาด้วยใบกะเพราเป็นต้มยำที่กลมกล่อมกินแล้วมีเหงื่อซึมออกมาเนี่ยแสดงว่าใช้ได้แล้วครับเมนูต่อมาเป็นปลาเค้าฉู่ฉี่ครับแม่นาจะเอาพริกแกงเผ็ดไปผัดกับกะทิให้หอมแล้วก็ใส่ชิ้นปลาเค้าสดๆลงไปปลาที่ร้านจะให้ชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ปริมาณเท่ากับที่ถ่ายทำเลยนะครับจานนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทตอนแรกคิดว่าน่าจะสองร้อยขึ้นแน่นอนนะครับจานนี้แกงฉู่ฉี่ที่นี่จะทำออกหวานหน่อยนะครับถ้าเกิดใครชอบรสชาติหวานๆแบบโบราณเนี่ยก็ถูกใจแน่นอนแต่ถ้าใครไม่กินหวานหรือว่าไม่กินเผ็ดยังไงเนี่ยบอกเขาได้เลยนะครับต่อมาเป็นเมนู signature ของเราเองนั่นคือกบทอดกระเทียมครับของร้านแม่นานี่จะใช้ขากบอย่างเดียวเลยนะน่องใหญ่ๆแบบนี้เลยหมักเค็มๆนิดนึงแล้วก็ทอดให้กรอบเลยครับแล้วค่อยมาโรยกระเทียมเจียวที่เจียวเองจานนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทขาใหญ่จริงๆนะครับน่าจะเป็นกบนักเลงนะครับตัวนี้ต่อมาจะเป็นแกงกะทิหน่อไม้ปลาเทโพจริงๆเมนูนี้บ้านผมชอบทำนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นปลาสวายครับเพราะว่าปลาเทโพช่วงหลังๆมันหายากครับแต่รสชาติก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าปลาเทโพเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มอร่อยกว่าแล้วก็จะไม่มีกลิ่นนะครับแกงกะทิที่ใส่หน่อไม้ดองแบบนี้ก็มักจะคู่กับกลิ่นหอมของใบกระเพราเมนูนี้อร่อยมากครับถ้าได้ข้าวร้อนๆนี่สุดยอดเลยครับสำหรับแกงหน่อไม้ปลาเทโพ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับแล้วก็จะมีแกงป่าเก้งครับแกงป่าเก้งที่นี่ใส่ผักเยอะเลยครับมีทั้งมะเขือเปราะมะเขือพวงข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาวที่หั่นยาวสมชื่อเลยครับส่วนเนื้อเก้งก็อร่อยอยู่แล้วครับเนื้อนุ่มมันไม่มีเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้เก้งเขามีฟาร์มเลี้ยงแบบถูกกฎหมายนะครับกินได้เลยไม่ต้องกลัวติดคุกนะครับแกงป่าเก้งหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็เมนูนี้แนะนำเลยครับเนื้อจระเข้ผัดพริกไทยดำเนื้อจระเข้เหมือนเนื้อหมูเลยนะครับใครยังไม่เคยกินก็ลองกินดูนะครับไม่ได้แย่เลยแล้วก็ผัดทีนึงเนี่ยใช้พริกไทยดำเยอะมากมันเลยหอมมากเลยครับจานนี้กินแล้วร้อนรุ่มร้อนใจมากเลยราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแบบราดข้าวก็มีนะครับเป็นอาหารจานเดียวอันนี้เป็นกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองราดข้าวราคาหกสิบ บาทให้เยอะไปไหนครับเนี่ยเพิ่มไข่ดาวก็เพิ่มสิบ บาทนะครับปิดท้ายด้วยของหวานจะเป็นลอดช่องปั่นหวานหอมชื่นใจครับร้านครัวแม่นาอาหารป่าเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันที่แม่นาไปหาหมอก็ลองโทรมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับใครที่ชอบอาหารบ้านๆสไตล์อยุธยาพื้นบ้านรสชาติเหมือนแม่ทำให้กินครับมากันได้เลยที่ร้านครัวแม่นารับรองไม่ผิดหวังนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ